สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Net Indy นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวและไปทำบุญที่วัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการกันค่ะ วันนี้วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เราออกเดินทางจากบางนานะคะ โดยใช้รถยนต์ส่วนตัวค่ะ ใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาทีก็ถึงวัดอโศการามแล้วค่ะ
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่เทศบาลบางปู ซอยหกสิบ
ป้ายแดงอ๋อนี่ไงทางเข้า ทางเข้าเราต้องใส่แมสก่อนนะจ๊ะ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อดอกไม้ ไม่ไม่เอาดอกไม้ก่อนเหรอ ไปซื้อดอกไม้ กับผักนะคะ
ก็พานไหนก็ได้ พอเราปิดทองท่านพ่อเสร็จใช่ไหม
ท่านพ่อชั้นสอง
เราก็ถือพานนี้ขึ้นบันไดไปชั้นสาม
อ๋อค่ะ
ปัจจัยก็ตามศรัทธาเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม
อันนี้ดอกไม้ธูปเทียนทองอย่างอย่างอย่างละหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ไปปิดทองท่านพ่อชั้นสองก่อน
วิหารสุทธิธรรมรังสีแบบจัตุรมุขสามชั้นนะคะ
เรากำลังขึ้นไปด้านบนกันนะคะ
งดเสียงดังนะคะ ที่นี่มีแม่ชีท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่นะคะ ชั้นนี้เป็นชั้นสามของวิหารนะคะ มีพระพุทธชินราชจำลองเป็นประธานในวิหารนะคะ แล้วก็ยังมีพระพุทธรูปหุ่นรูปเหมือนครูบาอาจารย์ในสายพระป่ากรรมฐานนะคะ อีกหลายรูปค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาหนังสือไปอ่านกันนะคะ
ลงมาชั้นสองกันนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์บริขารนะคะ และเป็นที่ตั้งของพระพุทธรูปกับหุ่นรูปเหมือนครูบาอาจารย์ไว้บูชานะคะ ไปฝั่งตรงข้ามกันนะคะ เป็นพระธุตังคเจดีย์นะคะ นี่คือพระธุตังคเจดีย์นะคะ เราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ เจดีย์หมู่รวมเจดีย์สิบสามองค์นะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งธุดงควัตรสิบสามข้อค่ะ เป็นเจดีย์หมู่สิบสามองค์สามชั้นนะคะ แห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ เรากำลังเดินเข้าไปด้านในของเจดีย์นะคะ ไปชมกันค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ มีโมเดลจำลองให้ดูด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยมาวัดนี้นะคะ แนะนำให้มาสักครั้งหนึ่งนะคะ เป็นวัดที่สวยแล้วก็เงียบสงบค่ะช่วงนี้ อย่าลืมใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์มาด้วยนะคะ ปลอดภัยจากโควิดทุกคนค่ะ